แล้วก็จินตนาอ๋อดีแบนมามอบความสุขสนาน ในค่ำคืนนี้มาพร้อมกับน้องเวทเมืองบุรีรัมย์เออเมืองบุรีรัมย์ มีคนขอนแก่นประจำอยู่นี่ นี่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 สารคาม ฮะ โอ้โหนี่ไล่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนี่ก็ไม่ไม่ได้ร้องเพลงอ่ะ
ไม่ไหวครับเนี่ย
ขอทุกท่านมีความสุขมากๆในค่ำคืนนี้นะคะ ดีมาก
เอาอาหารใต้อร่อยอร่อยมาให้ทานด้วยนะครับ
พี่ตำรวจ
โอ้ย อะไร
แกมาทำอย่างนี้อ่ะเมื่อกี้อ่ะ
โอ้
ทำทำอย่างนี้ไหมคะอ๋อโอเคแบบนี้ก็ได้ค่ะพี่คะ
คืออะไร เสียงแมนมาก
ทั้งหมดเจ็ดแถว ทั้งหมดเจ็ดแถว ชัดเจนเลย
เสียงอ่ะ
ทหารเข้าวะดิ
เป็นทหารเหรอ
เป็นทหาร
จบแล้ว
มีสีเหลืองมีทหารเรือนะ
ใช่
ครับ
เหลืองแรกทหารเรือ
เออ โอ้โหหล่อนะ
ทหารบก สีน้ำเงินทหาร
ไม่ ลองนี่ไลฟ์นี่มันในไลฟ์
เกงนุ่นโบพอดีเลย
มากันครบ
สีชมพูทหารไหมอ๋อของแทนก็คือทั้งคืนเลย
มาทหาร
หลอกหลอนมากจนเช้ายังไม่หยุดเลย เดี๋ยวจะพาทุกท่านสีซอพี่ๆที่อยู่ด้านหน้าเวทีใครมาก็จะแถว ซ้ายหัน เอาละสีแดงเขาหันถูกแล้วเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย
นักดนตรีเป็นอะไรครับ
นักดนตรีบอกขาวมาก ไม่เห็นเหมือนเลย ซ้ายซ้ายคุณผู้ชายเออซ้ายหันแม่จะมาแค่ซุ้มหนีเมื่อไหร่ได้ซุ้มหนีมันเป็นทหาร ฟังนี่มันเป็นทหารฟังนี่เป็นเมียเก่าทหารได้ดิ ผัวเก่าผัวเก่าเป็นทหารฮะ เมียนี่เหรอ โอ้ทำมากินกันเป็นครอบครัวนะเรา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทะเลาะกันสิ ยกแขนข้างซ้ายขึ้นมาค่ะ ยกแขนข้างซ้ายขึ้นมาข้างขวากำหลวมหลวม ค่ะ ข้างซ้อสุพรรณบุรีเป็นยังไงคะ
คันซอแม่คันซอ
ใหญ่ อุ้ยเหมือนสารคาม เลย
โอ้ย ยกไปตะคุณ
เริ่มคนไปทางหลงมนเดิมคนไปทางหลงมนเดิม